สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผม Nutyo ใน Summoners War Sky Arena ครับแล้วนี้อยู่ในช่วงรีวิว monster ครับผม ซึ่งตัวที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ มายากรหุ่นเชิดลมนะครับ หรือว่า Smicer นั่นเอง นี่ของผมมีแบบใส่คอร์ส อาร์ ที เอ รอบที่แล้วไว้ด้วยนะ ก็เป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดใน อาร์ ที เอ หรือว่า World Arena มากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้ เพราะว่าได้รับการปรับ balance patch ไปเมื่อ patch ก่อนนู่น ประมาณรอบไม่ใช่รอบล่าสุดนะ รอบก่อนอีกทีหนึ่งที่เขาเปลี่ยน skill แรกให้กลายเป็น heal นะ มันก็เลยเก่งขึ้นแบบ ไม่น่าเชื่อ <laughs> คนหยิบมาใช้กันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้มันสามารถตัดจังหวะฝั่งตรงข้ามกึ่ง ซี ซี นะครับ โดยการลดเกจแล้วก็ใบ นี่คือการ ซี ซี แล้วก็มี damage ด้วยเล็กน้อยจากการวางระเบิด stun หยุดศัตรู และหนำซ้ำพอปรับ heal skill แรกมาเนี่ย ก็ทำให้มัน support ทีม ทำให้ทีมเราแบบยืนได้นานขึ้นด้วยนะครับผม ก็เก่งขึ้นเยอะ และคิดว่าใน อาร์ ที เอ ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า ที่กำลังจะถึงเนี่ย เราได้เจอกันบ่อยๆแน่นอน ล่าสุดผมก็เอาไปเล่นใน Special League หยิบ มาหยิบเล่นตลอดเลยนะ พบว่า เก่งมากฮะ <laughs> เก่งจริงๆ เก่งแบบไม่น่าเชื่อ ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะอัพ skill ดีไหม แต่พอทำมาแล้วเนี่ย มันก็ combo เล่นกับ ได้กับหลายตัวนะครับ ตัวมันเองมีทั้งลบ buff ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวก็จะพาไปดูแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง ใส่ rune ยังไง artifact ยังไง แล้วไปเล่นกับ combo แบบไหนนะฮะ นี่ อย่างของผมเนี่ยผมจะเล่น combo กับวาไฟนะ นะครับ เข้าเรื่องเลย Smicer ตัวมันเป็นประเภทโจมตีนะครับผม ค่า Attack ต้นเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงเลยอยู่ที่ แปดร้อย นะฮะ แล้วก็ค่าอื่นก็ stat ที่ผมทำเอาไว้ประมาณนี้ ตัวมันเนี่ยที่สำคัญคือในเรื่องของ speed แล้วก็ค่าความแม่นยำนะฮะ speed เนี่ยเอาให้เรียงตาม combo ที่เราวางไว้ ตัว Smicer เนี่ยมันจะมี skill วางระเบิดแล้วก็ stun ได้นะครับผม ก็ถ้าออกหลังตัวลบ buff ได้เนี่ยก็จะดี จริงๆแล้วตัวมันเองมันลบ buff ได้ด้วย skill สามนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พอเล่นกับ combo วาวไฟเนี่ยผมก็ให้วาวไฟออกก่อน พอวาวไฟทำไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก Smicer ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ให้ไล่ตามมาติดๆอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็ค่าความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสำคัญ ไม่ใช่ค่อนข้างสำคัญสิ สำคัญมากนะ เพราะว่า skill สอง skill สามเนี่ย มันต้องใช้ความแม่นยำ เพราะฉะนั้นก็ทำให้รวมกับ artifact แล้วได้ แปดสิบห้า ตามพื้นฐานเลยก็จะยิ่งดีนะครับ ทำให้โอกาสติด skill ของเราเนี่ยมันเยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้ เราจะได้ไม่ไปโทษว่า เฮ้ยแม่งวางระเบิดไม่ติด เฮ้ยแม่งลดอะไรไม่ติดอะไรอย่างนี้นะ พอมันไม่ติดแล้วเนี่ยมันก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือแล้ว เราก็คิดว่าเราทำ stat ดีที่สุดแล้วนะฮะ ลดความโชคร้ายลงไปอีก อ่า ก็ stat ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ rune ก่อนละกัน rune ที่นิยมกันก็จะเป็น Extra Turn นะครับ ไม่มีเซตอื่นเลย <laughs> ใส่ X ได้อย่างเดียว แล้วก็ที่สำคัญก็คือควรจะเป็นวิวด้วยนะครับ เซตคู่มัน แต่ว่าด้วยความที่ผมอยากเรียง speed แล้วผมก็ไม่มี rune วิวที่มันทำ stat ได้ประมาณนี้แล้วก็เลยใส่เป็น Energy นะครับ ก็ช่วยให้มีเลือดเยอะขึ้น นี่ ก็มีแม่นยำ มี def มี เอช พี มี Attack ติดอยู่ ในส่วนของ Artifact นะครับผม ก็ถ้า Artifact Artifact ฝั่งขวาเนี่ย ก็ควรจะมี skill หนึ่งฟื้นฟูก็จะยิ่งดี แล้วถ้าใครทำแม่นยำไม่ถึงเนี่ย ก็มาเสริมด้วยพวก skill สองแม่นยำ skill สามแม่นยำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ในส่วนของฝั่งซ้ายก็เอาเป็นลด damage ธาตุ ลด crit damage ที่ได้รับอะไรลงอย่างนี้ก็ได้ เพื่อที่จะให้มันถึกขึ้น แล้วก็กลับมาที่ stat นิดนึง ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นนะ แต่ถ้าใครอยากจะดักโซเนียเนี่ยก็ทำ def ไว้เยอะๆ บวกหลังสักพันสองก็น่าจะพอกันโซเนียได้ในหลายๆตัว <laughs> ยกเว้นโซเนียที่มี buff ดาบก็จะกันไม่ได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ ปลุกพลังแล้วได้แม่นยำเพิ่ม ในส่วนของ skill ครับ มา มาดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน Hot Rider Puppet ครับ โจมตีศัตรูพร้อมกับมีโอกาสเพิ่ม เอช พี นะครับ ฟื้นฟู ไม่ใช่เพิ่มสิ เออ ฟื้นฟู เอช พี ก็คือ heal นั่นแหละ ให้ตัวที่ เอช พี ต่ำสุด ย่ำแย่สุดนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพเต็มเนี่ยได้เพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถ้าทำเลือดสัก สองหมื่น ก็จะ heal ทีละ หกเจ็ดพัน ได้เลย ส่วน skill สองครับผม Curses Apple นะ ติดตั้งระเบิด แล้วก็ทำให้ศัตรู stun นะครับผม ก็ระเบิดสอง turn stun ทันที cooldown อยู่ที่สาม turn ครับผม ถ้าอัพ skill เต็มนะ ความแรงก็เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ที่เด็ดของเขานะครับผม skill passive Ventriloquism น่าจะอ่านถูกนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ ก็เมื่อเริ่ม turn ของตัว Smicer เองนะครับ จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลด buff ฟ้าของศัตรูออกหนึ่งอัน หลังจากปลดเสร็จ ก็จะลดเกจโจมตีลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ศัตรูเป็นใบอีกสอง turn นะครับผม โอกาสเกิดขึ้นอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไปใส่ตัวศัตรูที่มีเกจโจมตีสูงสุดนะ ไม่ได้ random นะ ตัวไหนกำลังจะเข้า turn ถ้า Smicer เข้าก่อนปุ๊บก็จะไปลบ buff ลดเกจแล้วก็ใบ อ่า นี่คือ passive ของเขานะ อันนี้ก็จะเป็น skill lead ครับผม เพิ่มต้านทาน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู combo แล้วก็ดูแนวทางการใช้งานนะครับ ของจริงที่ผมได้เล่นไว้เป็น replay แล้วกันนะครับ เริ่มกันที่เกมแรกนะ combo ผมก็จะหยิบเป็นวาไฟ Smicer นะฮะ แต่เราก็จะต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยว่าเขาเล่นมาแนวไหน ถ้าเขามาแบบไฟจ๋าๆผมก็อาจจะยังไม่หยิบ Smicer ไปเลี้ยวไปทางอื่นได้นะ เนี่ยอย่างอันนี้มาเป็นเขามีอาร์คไฟออไฟมาแก้ผมก็แบนออไฟเข้าไปนะครับ โซเนียผมเริ่มแทงไปที่มองเขาก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ lead speed เมื่อกี้ผมก็คิดว่าไอ้พวกนี้น่าจะดักเราแน่นอน นี่เราก็พยายามเก็บมองให้ได้ฮะ ระหว่างทางจะเห็นว่ามีใบติดหัวจาก Smicer นี่ฮะเห็นไหม ช่วยกันใบนะ นอกจากใบแล้วก็ปุ๊บมีรถเกตด้วยแต่บางทีก็ต้านทานขึ้นมา ปุ๊บ อันนี้เขาก็ฟื้นลุกขึ้นมาได้ครับ นี่เนี่ย ดูจังหวะจังหวะนี้นะ Smicer ของเรา เราจะช่วยทีมในการเป็นไงลดเกตลบ buff แล้วก็ใบทำให้ วางระเบิดหยุดไปได้ฮะ เดี๋ยวเรารอดูตอนระเบิดหน่อยว่า damage ของระเบิด Smicer ผมที่ Attack บวกหลังประมาณเกือบเจ็ดร้อยเนี่ยได้เท่าไหร่นะ ดูไม่ทันว่ะทุกคน <laughs> ดูไม่ทันแต่น่าจะเกือบหมื่นป่ะ นะครับผมเกมนี้เราก็เจอโอลิเวอร์เจอ เสือไฟครับผม มีเขาแบนโซเนียเราออกอันนี้เรามีวาน้ำเราจะมีตัวฮิวเลือดสามตัวเลยนะ คืออ่าใบริวไปก่อนริวมันเกตจะมาถึงก่อนแต่เราแซงคิวมา ปุ๊บแช่เสือ ปุ๊บ เดี๋ยวรอบนี้เราต้อง ดูแรงระเบิดให้ได้เนี่ยเราใส่กันไฟไว้ด้วยนะที่แฟก แป๊บนึงเดี๋ยวรอหยุด ปึ๊บ แล้วก็นี่รอบนี้เรา อี เอ็กซ์ เยอะนะปึ๊บ ระเบิดเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนี่ขนาด เราใช้ Attack บวกหลังแค่ประมาณเจ็ดร้อยนะทุกคน ได้ damage อ่าใช่ไหมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำ Attack สักพันหนึ่งเนี่ยผมว่า damage มันก็จะได้ประมาณแบบ เกือบเกือบหมื่นห้า น่าจะเป็นไปได้อยู่นะ ก็ต้องรอดูตัวคูณแล้วกันปั๊บอ่ะต่อฮะ ปั๊บแอมเบอร์นี่มันตีแรงตาม debuff นี่แน่นอนจริงๆ ปั๊บ จริงๆวันนี้วานามันแย่งซีนมากเลยนะ <laughs> อี เอ็กซ์ แช่ slow อยู่หมัดเลยฮะ ปึ๊บ โยนกลับไปให้ Smicer ปุ๊บใบไปไง แล้วก็ heal สวยงามอะ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้สังเกตว่า Smicer เรา heal เท่าไหร่ มัน heal เท่าไหร่วะทุกคน อ๋อมันมันไป heal ตัวขวาผมก็ดูไม่ทันเลย มัน heal ให้ตัวที่เลือดน้อยสุดนะ ปึ๊บ ไม่ตาย อ๋อนี่มันฮิวไม่ได้อยู่ มัน ติดห้ามฮิวอะ แต่เราก็ชนะได้โดยการ ใบ้ศัตรูลดเกตทำให้ศัตรูเสียจังหวะนะ แล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยคอยโจมตีซ้ำเข้าไปแช่แข็งนู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับผม นี่คือหน้าที่ของ Smicer ก็จะเห็นว่าแจ่มแมว นะฮะ เกมที่แพ้ก็มีฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเกมที่แพ้เนี่ยเราแพ้เพราะอะไร นะ Smicer จะโดนอะไรถึงจะแพ้ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ผมคิดคือมันแพ้ Oracle เต็มตีเลยนะ Oracle ไฟอ่ะ อ่ะแล้วก็ Smicer นี่ ค่อนข้างได้เปรียบชิซุกะด้วยนะทุกคน แต่รอบนี้ไฟเขาเยอะเว้ย แล้วผมก็เลือกมาไม่ดีพอ ปึ๊บ ต่อให้เราเก็บได้ก่อน เหมือนจะได้เปรียบ แล้วก็ปรูดโดนโรยไปฮะ แล้วก็จะโดนสตันจากระเบิด แล้วก็ระเบิดของเราเอง ปรับ ก็พยายาม <laughs> พยายามหลีกเลี่ยงมอนธาตุไฟแล้วกัน Smicer แตก อือ เกือบเหมือนกันนะเกมนี้ โดนโรยฮะ อืม โรยแล้วก็ใบ โอ้ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เซอร์ อ่า เซอร์ Smicer เราไปละ เกือบอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิว มายากรหุ่นเชิดหรือเชิดหุ่นเนี่ย มัน มัน มันเรียกสลับกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ Smicer ธาตุลมนะฮะ ใครมีก็ทำมาเล่นกันได้เลย ค่อนข้างเก่ง เรียกได้ว่าเก่งมากๆ แล้วก็ตรง meta ด้วย ใช้งานได้หลากหลาย combo นะครับผม แก้ ตัวที่แก้ทางได้ ใครที่ไม่ ไม่มี Smicer แล้วดูคลิปนี้ก็ Oracle ไฟ เงือกน้ำ ฮาร์กไฟ อะไรอย่างเงี้ย ตัวที่มันสามารถล้าง debuff อันนี้ก็พอได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันเป็นธาตุน้ำมันแพ้ทาง มันแพ้ธาตุอยู่นะ นี่ก็พอได้ครับผม เวโรมอส ก็เตรียมๆเอาไว้สู้กับมาลานเจอกันลืมล่ำแน่นอน นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ก่อนจากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ผมไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ